เราเคยไปซื้อมาแล้ว เขาบอกว่า
พูดไปพูดมาจะเป็นขโมยแล้ว
สวัสดีค่ะ ไม่คนอังกฤษพูดไทยไม่ชัด
เออเหรอโอ้ยหัวค่อยเด้อ
ไม่ค่อยจับตรงปลายเสียมอยู่
FC ต้นตะลิงปิงนี่ใบมันจะยาวเลย เพราะว่าคอยไปดูมาแล้ว
ไอ้นี่มันไม่ใช่
ไปดูมาแล้วเพราะความมั่นใจบ่
ใช่เพราะว่านี่คือมะยมของแท้
มะยมเปรี้ยวหรือมะยมหวาน
จ้ะเพราะว่าถ้าป้าแตนไปซื้อเขาบอกว่าตะลิงปิงป้าแตนคงจะไม่เอามาถึงบางปู่แน่นอน
ฮะแอน
ไปได้แล้วพอแล้วอย่าลึกเกิน
ถามดูสิมะยมเปรี้ยวหรือมะยมหวาน
อันนี้ป้าแตนบอกแล้วว่าเป็นมะยมเปรี้ยว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันลึกเกิน
แล้ว มันเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมีย
มาแล้วมาช่วยจับแล้วแล้วแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 อ้าวดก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 ดดกดกดดกดกดกด
1 2 3 4 5 6 9 เย้ดกดกด ก ดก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 มา
แล้วก็แน่นๆกดกดกด โอ้แป๊บเดียวเอง
มองด้วยไม่
มันก็จริง ดกจ
ยอมหลายต้นนี่คงจะฟิตนะฟิตเหมือนพี่แอนอะ
นกิ่งก้านหักหมดเลยนะเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวเอากิ่งมาทำรั้วก่อน
ฮะทำอะไร
เอากิ่งมาทำรั้วมันไว้ เผื่อใครแบบเดินกลางคืนไม่ได้สังเกตไง
ได้กินอะไรแปลกๆไหม
ก็นั่นไงนั่นน่ะเอ๊ยอย่าเบาเลยนุ่น
เหรอ
อย่า
อ๋อ เขาก็คิดว่าอะไร
จะปลูกมันทำไมนี่จ๊ะ
จะทำรั้วไว้เผื่อใครมองไม่เห็น
เอาต้นไม้ก็พอ
อย่างน้อยก็ให้มันเตะตาตกใจก่อน
ไปภารกิจต่อไปปลูกต้นพริกและน้อยหน่า
ภารกิจต่อไปนะ FC เปิดละ
ไป
พริกปลูกตรงกลางแนวทางเดินสองแถว
ไปนะ
หนึ่งโอ้ยเนี่ยมันมีตั้งหลายต้นแล้วก็ขยายได้อีกนะเนี่ย
ปลูกสองต้นคู่
แล้วก็ ไม่ปลูกแบบเรียงๆไปเลยน่าจะได้หลายต้นอยู่นะ
อืม
เนี่ยมันมีประมาณ5ต้นนะคือหลุมหนึ่งเนี่ย
แล้วต้องแบ่งไหม
โอ้ยทางนั้นเปลี่ยนใจแล้วไม่สวย
ยังไง
เอาแนวเดียว
เอาแบบไหน
แนวเดียวไปเลย อย่างนี้สวยกว่าแนวเดียว จะได้ไม่ต้องเดินเข้าตรงกลาง
ไปปลูกต้นพริกก่อนพี่น้อง
ได้ยินเสียงแมวร้องอ่ะ
โอ้
อ่ะแมวตัวเล็กตัวใหญ่
แมวไอ้ตัวดำๆขี้เหร่ขี้เหร่อะไร
ค่อยเพิ่งปีนลงมาจากหลังคา
มันขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกแล้วนะ
มันขึ้นไปแล้วมันลงไม่ได้ไง
มันเป็นแมวประหลาด
โอ้ นี่มันคือดินเหนียวนะพี่น้อง
มันขึ้นไปแล้วมันลงมาไม่ได้แล้วพอหิวมันก็ร้องให้แม่มันจะเอาลงมากินดูดิ
โอ้เหนียวจริงๆดินเหนียวจริงๆพี่น้อง
มันตองไหมแมว แมวติงตองนะ
ค่อยจะปีนลงมาแล้ว ค่อยต้องไป เอาเป็นหลุมเลยบ่หรือแบ่ง
แบ่ง หนึ่งถุงน่าจะได้สองหลุมหรือสามหลุมนะค่อยว่านะ
อันนี้มันเป็นพริกเนี่ยพริกอะไรจินดาจินดาหรือเปล่า
จินดาใช่
พริกที่ตำส้มตำ
ใช่ไหมพริกที่ตำส้มตำเขาเรียกพริกจินดา พอแล้วไม่ต้องลึกเพื่อนๆไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
มันเหนียว
พอเราแยก
อ๋อ
อันนี้มันเป็นพริกนั่นพริกขี้หนูนะของตรงเสือ
อันนี้พริกที่มันเผ็ดๆเนี่ย
นั่นแหละพริกขี้หนู
ดูต้นมันรู้แล้วแต่นั้นนะพริกตำส้มตำอันนี้พริกทำไอเมนูไอ
เราจะแบ่งนะเราจะแบ่งเราไม่ปลูก อ่ะนี
ที่กินกับขนมไอก๋วยเตี๋ยว
่ยังไม่ถกเถียงกันยังไม่จบหรอกระหว่างต้นมะยมแล้วมาต้นพริกอีกเนี่ย
ตรงนี้
ไม่พริกมองก็รู้
นี่คือพริกอะไรคะ
พริกขี้หนูพริกขี้หนู
พลิกไปพลิกมา อันนี้พริกจะกินกับก๋วยเตี๋ยวนะดาด้าเคยพริกอะไร
แต่พริกอันนี้
เออ
เนี่ยพริกจะกินกับก๋วยเตี๋ยว
ก็พริกยังไงพริกแบบนั้นน่ะไม่ขาวๆ
เขาเรียกว่าพริก
พริกอะไร
พริกขี้หนูบ้านเรา
พริกขี้หนูตาเพชรตาแม่สองต้นไม่ได้
สองไปเลย
นี่ไง
นั่นแหละแหกมานั่นแหละ
ฉีก
ฉีก บอกแล้วอย่าขุดลึกมาก ไม่ต้องขุดลึกมาก
ฉีกฉีกฉีก
งั้นเอาตรงนี้อีกหลุมหนึ่งได้อยู่
ใช่ใช่
ดินมันเหนียวมากเลยเนาะ
มันปลูกได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ารากมันจะไปได้หรือเปล่า
เอาเหรอ
มันต้องเอาดิน
น้อยนาห่างกัน2 เมตรเด้อ
ค่อยดูเม็ดไม่เป็น
ให้เผื่อแผลกะ
ก็ประมาณวิธีวัดง่ายๆคือป้าชาวบ้านอ่ะนอนลงไป แล้วก็บวกไปอีก1 ก้าว
ค่อยกระเดวกระเดวเลย
ค่อยว่าดินมันเหนียวไปไหม
ได้ค่อยเอานี่โรยเลย
เดี๋ยวดำๆโรยก็ได้นะ
โอ้เหนียวจนบิดไม่ได้เลย
ติ้งตองติ้งตองอะไรไปใช้ได้แล้วพี่ปูอีกสองหลุม
เอาดำๆลงไปก่อนเพื่อนๆ
เอาแบ่งอีกนิดแล้ว
แล้วเรา
ไปแบ่งแล้วค่อยขุดหลุมค่อยแบ่ง
ดินมันคุ้ม
ดินอย่างนี้มันต้องปลูกคนเดียว
บอก จริงบอกเหรอ
ที่มันอยู่ที่
เรียนภูเขาไฟ
ทุเรียนภูเขาไฟต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะมันเชยแล้ว
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนหลบลูกหลับ เพราะอยู่ติดชายแดน
อืม
เอาเนี่ยมาโรยเนี่ย
ดีมากดีมากคุณผู้ชม นะฮะเราแยกจาก4เป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะเราแยกจาก4เป็น8นะฮะ โอ้เป็น9หรือไม่นะ สรุปเป็น9นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เหลือแยกอีกหนึ่ง นี่ไงแยกอีกหลุมนึง
พอแล้วเลขสวยแล้ว
ฮะใส่หมดเลยมันเยอะไปเนี่ย
เลข 9มันแน่นไปบ่
เออเดี๋ยว
อันนั้นก็10ตรงนี้ก็ได้10ตรงนี้มาเข้ามา ยกมายกมา
โอ้โอ้โอ้
ต่อไปก็เป็นต้น
มันจะเป็นไหมนี่
น้อยหนามีกี่ต้นจ๊ะ
มันก็จะเป็น
1 2 3 5 6ต้น
และดินมันเหนียว
ดินมันไม่มีสารอาหารเลย
ก็ดินขึ้นเหนียว
ต้นน้อยนา6ต้น
ดินขึ้นเหนียว
น้อยนาที่เริ่มจากตรงไหน
ทางนู้นสี่
ป้า แล้ว2ต้นล่ะ2ต้นฝั่งนี้
ทางนี้ใกล้บ้านป้า
คือใกล้ๆบ้านใช่ไหม
ใช่
ไปงั้นเอาไป2ต้นก่อนทางนั้น ไปริมข้างๆบ้านป้าก่อน นี่คลิปนี้จะชมยาวๆเลยเนาะนะคลิป1ชั่วโมงเหมือนช่องใหญ่ช่องหนึ่งเนาะนะตัดที่เป็นชั่วโมงนะฮะเอาแบบนั้นเลยนะฮะ เรียนแบบช่องใหญ่
ไปบ้านป้าก่อนสอง
เต้นเหรอ
นี่ผักหวานแตกยอดแล้ว
มองไม่เห็นเลยนะมันเล็กมาก
เฮ้ย
แล้วก็2เมตร ตรงนี้ อันนี้1เมตรตรงนี้1เมตรแล้วก็2เมตรก็คือตรงนี้นี่
ไปตั้งกล้องกันใกล้จัง
ทำไงได้ตั้งไปแล้ว ตัวยุงกัดแก้วยุงกัดแก้ม
มันอยากของเจ้า
ต้นมันสมบูรณ์ดีเนาะรากมันก็แข็งแรง
ต้นสวยนะเนี่ย
รากมันก็แข็งแรง
ตอนที่ค่อยปลูกกับแม่ตอนปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละตอนนี้มันออกดอกแล้วนะ
อันนี้ป้าซื้อมาต้นเท่าไหร่
น่าจะไม่เกิน30 บาท
อ๋อต้นมันใหญ่ดี
ต้นมันใหญ่แล้วแต่ถ้าต้นเล็กกว่านี้ค่อยซื้อตอนนั้นปลูกกับแม่ต้นละ15 บาท ตอนนี้ติดทุกต้นแล้ว
แล้วก็แล้วเสือปลูกกับแม่ใครเป็นคนปลูก
แม่ปลูกค่อยขุดดิน
เสือขุดเหรอ
พอปลูกแล้วก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ เลยให้แม่ปลูก
ยัง
ใคร
ยังเลย
ปุ๊มา
โอ้ยอีกตั้งเยอะปลูกถึง4 ทุ่มนู่น
อ่ะนี่ต้นหนึ่งนะคะ
หายใจ
FC
หายใจทางปาก
ไป
ไปย้าย
จะไปทางไหนอีก
นู่น
นู่น
นู่นนู่น
ริมนา
ไป
ริมนา
เคลื่อนย้าย
นู่น
อยู่ในห้องน้ำ
นี่นะ FC คุณอะไรนะ
ฮะ
คุณผักกามาศ
คุณประกามาศ
หน้าคุณอะ
ที่ให้ซื้อต้นมะม่วงกับลำไย
โอ้ ติดแล้ว
ติดแล้วเหลือมะม่วงต้นเดียวต่อ
ครับ
หุยแต่ต่อยอดสวยมากเลยนะ
โอ
แม้ลงก็มากิน
สวยมากเลยนี่
ว้าว
นี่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 
อย่าถ่ายให้แมลงมันรู้เดี๋ยวแมลงมันรู้
อย่าส่องอย่า
อุ้ย
เดี๋ยวแมลงมัน
ส่องเดี๋ยว
ดูใบ
รู้นะ
แมลงเห็น
สวยมากใบสวยมาก
ของเราเนี่ยมันหมดยอดไปเลยนะของเราเนี่ย
ต้นแรกนะคะเราจะปลูกข้างๆต้นมะม่วงนะคะ
มีลูกนะ ถ้ามีลูกสุดนะค่อยจะมาใส่อะไรนะเอาเปเอามาใส่เลย
2 เมตรนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงช้อนพลาสติกตรงช้อนพลาสติก 2 เมตร2
โอเค
เมตร
ต้นแรกต้นแรก
2 เมตรอันนี้จุดที่ 2
น้อยนา
ไม่นะ ไปดูแล้วไปทางนี้จับภาพให้ตรงไม่ได้เลย
น้อยนานะคะ โอ้ยมาดูนะว่า
จุดที่ 3
จำไว้ด้วยนะว่าของใครปลูกลูกจะดกไหมจะใหญ่ไหม น้อยหนาไม่มีตัวผู้ตัวเมียเป็นตัวเมียทั้งหมด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งสั้น
โอ้ยลูกดกๆนะ
เอาใครมีหน้าที่ขุดขุดไปใครปลูกปลูกไป
เดี๋ยวไปวางต่อนะ
ดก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 นะ อุ้ยมันแข็งแรงมากเลยต้องเอามันไปทางทุ่งนาเนาะ
ลึกๆหน่อย
อย่าลึกมาก
ต้องลึกเยอะหน่อยนะเพราะว่าต้นมันแข็งแรง
อ๋อ มันเดี๋ยวมันรับน้ำหนักไม่ไหวเดี๋ยวมันล้มว่ะ
ใช่
ลูกมันดกเนาะ
ใช่
ลูกมันดกเดี๋ยวมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ถ้าเราปลูกไม่ลึกเดี๋ยวมันขึ้นโคนเร็ว
นี่บอกปลูกนี่บอก
เออ
อย่าไปเหยียบ
ฮะ
อันนี้ก็แม่นบอก
อย่าไปเหยียบต้นหมากพริกเขานะ
แมนแมนแมน
พริกพริกพริก
พี่ใครพี่ใคร พี่กี่บอกพี่บอกเลย
มาเราต้องการคนขุดดิน
ต้องการคนคนดินเหรอ
แม่นแล้ว
มา
โอ้ย
ใครที่กล้ามใหญ่นะมาเลย
เสด็จพี่ก็ได้เนาะ
ก็มีเธอเท่านั้น
อ๋อมีเธอเท่านั้นหนึ่งเดียว
รู้ไหมว่าค่อย เสียตังค์ค่อยก็หมดแรงแล้วนะ
อ้าว
ตรงนี้ตรงนี้
ตอนเมื่อวานนี้ไปถามก็หลักร้อย
นี่นี่
เราทำเองไม่เป็นก็ต้องเสียตังค์ให้เขาเรื่องรถเรื่องราน่ะเราขับเป็นอย่างเดียว
พอไปถึงเนี่ยหลักพันเลย พันกว่า 2,000เลยนะ
อย่าไปคิดอะไรที่เราทำเองไม่เป็น
มีรถมีไม่ใช่มีเพิ่ม
ยินดีมาก
มีรถมีแต่รถเขาบอกงั้นแหละ
ไม่ใช่มีเพิ่ม
แถมยังทำไม่เสร็จอีกนะหลายอย่างด้วย
เดี๋ยวขุดเขาจะปลูกต้นนี้
เหรอ
ใช่
ต้นที่เท่าไหร่
งบเท่าไหร่ที่เขาบอกไว้อะคร่าวๆ
โอ้แปะหมื่นเลยแหละ
ต้นที่สอง แอนเป็นคน
ซื้อใหม่
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ปลูกดกมาก
ดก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 
หนูได้ซื้อใหม่
ต้นที่สาม
เราปลูกต้นที่สองนะ FC
ต้นที่สามจะเป็นน้อยหนาข้าพเจ้า
น้อยหนาข้าพเจ้าเหรอ
อีกหน่อยนึง
ต้นที่สองเป็นน้อยนาค่ะ ถ้าปลูกแล้ว
ต้นที่สี่
ต้นที่สี่ให้ปลูกมาปลูก
ต้นอะไรต้นอะไรต้นที่สี่นะ
น้อยหนาเหมือนกันนี่แหละ
น้อยนาคือกัน
บอ
น้อยนาหมดเลย
มา
ได้
ต้นที่ห้าเสือพาไป
เลี้ยงทั้งดก ทั้งดกทั้งยาวทั้งใหญ่
ต้นแรก
มา
เลย
ป้าดาต้นที่สองแอนต้นที่สามป้าไทยบ้านต้นที่สี่ปุ๊
ต้นนี้ต้อง
ต้นที่ห้าเสือพาไป
ลูกอุดมสมบูรณ์
ต้นที่หกดาด้าเก็บงาน
ต้นนี้คืออุนุ
ต้นนี้บอก
เราก็แกะให้เพื่อน
เนื้อเยอะเม็ดน้อย
โอ้ย
สงสัยลูกจะอวบๆเหมือนคนปลูกแล้วนะ
พวกอืมนะ
อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ต้นที่ห้า
number 5
number 5 ของเรา number 2
ว่าเรา double one
3
ให้กิ่งมันโน้มไปนาเนาะให้กิ่งมันโน้มไปนาใช่ไหม
1 2 3 4 5 6
ต้นที่หก เรามีคู่นะเรามาเป็นคู่นะเนี่ย
ว้า ว
แยกได้ก็ดีนะ
ไม่แยกหรอก
แยกได้มาด้วยกัน หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โห
อุ้ยสวยมากเลยอย่างนี้
เออสวยอยู่แล้ว
สวยสวยสวย
เจ้ามาในเวลาฉุกเฉินแล้วเกิน
นะ ของเราลูกใหญ่
อันนี้อะไร
เม็ดน้อย
อันนี้มันอะไรนะ
มัน
มันม่วงมันม่วง
มันม่วงมันม่วง
มันม่วง
บ้านแม่คำน้อย
เอาไปถ่ายรูปรวมไปถ่ายรูปรวม
เอาไปของใครของใครยืนยืนของใครของมันยืน
ของใครของมัน
นี่ยืนอย่างนี้ไง
มันจะห่างกัน เดี๋ยวมันจะห่างกันเราใกล้ๆกันนี่แหละ
เอาบอก เอา
เดี๋ยวค่อยอยู่หน้า
เอา
แน่ใจว่ามุมกล้อง
สุดแล้วกันค่อยๆหล่อ
เออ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 
อยู่ตรงนี้
เนี่ย
คนหล่อไม่อยู่กลางเหรอ
ไม่ได้ก็มาตรงนู้นไงต้นนู้นต้นนู้น
ไม่ทำแบบตลกตลกนะเพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เอาแบบนี้เลย
อ้าว
ๆหนึ่งสองสาม
เอาเลย
เอามาดิ
เอาไม่เป็นไร
น่ะได้มาเซลฟี่กับเขาซื้อ
อย่าลืมชมคลิปอย่างน้อยประมาณสัก
5 นาท
5 นาทีเสร็จแล้วภารกิจนี้สวัสดีค่ะ
ี
รดน้ำต่อ
ดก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 นะ
ลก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 
เดี๋ยวพาไปดูพริกเมื่อกี้ลืมให้ FC ดูพริก
ไปพาไปดูหน่อยหนูก็ยังไม่ได้เท่าไหร่
ใครจะตกนะ
ไป โอ้คนถ่ายเก็บช็อตดีว่า
ไปเร็ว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 
ใครจะตกนะข้ามสะพานนะ
เร็วเร็วเร็วนะเพื่อนๆเร็วนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวสิ ไป
ให้ป้าเทบ้านแก้ตกน้ำให้เพื่อนได้ช็อตหน่อยสิ
<laughs> เพราะนั้นนะถ้าถ่ายนะโอ้ยปูตก
ไหนปลูกต้นอะไรบ้างบอกค่อยแหน่
พริกไง
ไปบอกเขาแน่
พริก11 หลุม
อันนี้พริกนะคะปลูกเสร็จแล้วนะคะพริก
ไปพาไปดูหน่อยปลูกตรงไหนหนูมาไม่ทัน
โอ้โห
โอ้นี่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 
ยอดผักบุ้ง
สุดตะลึงผักบุ้งงาม
ผักบุ้งงามยอดเดียวสองยอดเอาเคยเห็นมั้ง
มะละกอนะคะรากเน่านะคะแม่ดาก็จะตัดรากออกทิ้งนะคะรากที่มันเน่านะคะปลูกใหม่นะคะ มาลุ้นกันนะคะ FC ว่ามันจะอยู่หรือมันจะไป มันเน่านะมันแช่น้ำนานเกินไป แม่ดาก็จะทำแบบนี้แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ หวังว่าจะรอดนะ ลองดู น่าเสียดายนะ ต้นมะละกอกำลังงามงาม
ปุ๊ไปทางไหนเนี่ยปุ๊เนี่ย
กำลังลูกดก นาเดียก็ตำทุกวันทุกวัน เอ้ย
ปุ๊ ปุ๊ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็นั่งรอนึกว่าจะเดินมาทางนี้
อยู่เพื่อลูกจริงๆเห็นไหมเนี่ย ลูกของมันโอ้ไม่ได้ทำหล่นไปตั้งหลายอัน โอ้โห ลูก หลุดหมดเลยโอ้โห หลุดหมดแล้ว เจ้าจงฟื้นคืนชีพใหม่นะ เรามาลุ้นกันนะคะ FC ว่ามะละกอต้นนี้จะรอดไหม โอ้เสียดายลูกของมันเนาะ โอ้ นาเดียตำทุกวันนะลูกของมันนั้น ดูสิ ลูกของมันนาเดียตำทุกวันเลย โอ้ย ลูกดกมากเลย น่าเสียดาย เดี๋ยวออกลูกใหม่นะ เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียง